สุดยอด ต้มเป็ด สูตรสารคาม อันนี้แก้วแก้วตับนะครับ แก้วตับแก้วเลือด สูตรละเมืองลาวครับผม อ่า นี่แหละของแท้อยู่หมองนี้นี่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 แก้วตับ แก้วเลือด อ่า ของผมนี่ ผมต้องใส่ใบยี่หร่าเห็นมั้ยนี่ใบยี่หร่าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่ากะเพราข้วย นี่กะเพราข้วยเด้อหรือใบยี่หร่านี่ใส่ลงไปต้นหอมตะไคร้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันสีแบบว่าเผ็ดเล่าร้อนใบยี่หร่าเนี่ยกะเพราข้วยเนาะ นี่เห็นปะ อืมกินออกแล้วอยากให้กินทะลุจอเด้บัดนี้ที่เด็ดอยู่หม้องนี้อีกบาทนี่บ่ทันแล้วเด้ครับนี่ใบมะขามนี่ครับ ลงไปไปลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย คันใส่หลายก็ขี้แตก แต่ว่าใบมะขามในกรุงเทพมันบ่ขี้แตกดอกเสียผมโลด นี่เฮ็ดแนวกินอย่าไปแพงเครื่อง นี่ เห็นบ่ อย่าไปแพงเครื่องครับอย่าไปแพงเครื่องใบมะขามในกรุงเทพบ่สมดอก อืม ของแท้ครับพี่น้องบาทเนี่ย ต้มเป็ดสูตรสารคามน้ำบ่ต้อง เขาบอกว่าเดี๋ยวท้องเสียบ่ต้องท้องเสียครับผม อืมมีแต่มันแซ่บแหละครับ เห็นว่าใส่เสยใส่เป็นเซนครับมึงผมเห็ดเนี่ย ผมแบะใส่ออกเป็นเครื่องหนึ่งพุ่น ผมสุดยอดเลยครับ ความ ปรารถนาดีนี่ <laughs> ซีมบาทก็ได้อพี่น้อง อืมบ่อยากผากสมอุ้มลุยพอดี สมอุ้ยลุยบ่สมปุ้ยมักนาวอืมโอเคเนาะ